มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกๆคนกับทางร้านของเรานะครับ ร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ทางร้านเรานะครับ ยินดีให้บริการสำหรับลูกค้าที่มีความชื่นชอบกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะฮะ ท่านไหนอยากจะดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง สามารถเข้ามาที่ช่องผมแล้วก็เลื่อนดูได้เลยนะเป็นกางเกงมือสองหนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัว มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบเจ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า Red Tab Big E กางเกงตัวนี้จะเป็น Red Tab Big E นะครับ เป็นงานประเทศโปแลนด์นะฮะ นี่นะ เป็นสี blue ตามคลิปเลยนะฮะ สีในคลิปยังไงอย่างนั้นเป็น สีในคลิปยังไงอย่างนั้นเป็นป้ายหนังแท้นะครับ ขนาดวัดจริงกางเกงตัวนี้ เอว สามสิบเจ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า Red Tab Big E Made in Poland ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กางเกงตัวนี้นะครับ ผมย้ำอีกที ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง นะฮะขนาดวัดจริงจะใหญ่กว่าขนาดที่แจ้งมาจากป้ายอยู่นะครับ หนึ่งนิ้วนะฮะก็คือจะเป็นวัดจริงจะเป็น เอว สามสิบเจ็ด เนี่ยแหละครับ บางทีเนี่ยผมแนะนำลูกค้านะฮะที่ซื้อกางเกงจากทางร้านของเรานะครับ ว่าเน้นที่ขนาดวัดจริงเท่านั้นนะครับ คือบางตัวขนาดตามป้ายตัวนี้ก็ตรงนะครับ บางตัวก็ไม่ตรงแบบนี้แหละครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ คือมาตรฐานจากโรงงานผู้ผลิตคือเขาจะคัดผ้าตัดผ้าขนาดเดียวทีเดียวบางทีก็อาจจะมี ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เป็นที่นี่ที่เดียวนะคือเป็นทั่วไปเลยนะครับ เป็น เป็นทั่วไปเลยของรีวายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ บางตัวก็ตรงตรงกับป้ายบางตัวก็ไม่ตรงนะฮะเป็นสี blue เข้มๆสวยๆออกน้ำเงินนิดๆนะฮะกางเกงตัวนี้ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า Red Tab Big E ครับผมป้ายหนังแท้ครับสวยๆสมบูรณ์แบบครับผมกางเกงตัวนี้ เดี๋ยวผมกลับด้านหน้าให้ดูนะ ทางร้านเราจะขายเฉพาะกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้น ลูกค้าที่เข้ามาดูในช่องของเรานะครับ สามารถเลื่อนดูหนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่า Facebook Fanpage เหมือนกันนะฮะ ทางแอปฟ้ากับแอปแดงนะฮะ ทาง YouTube ชื่อช่องก็ยอดชายดีพลงาม ชื่อช่องกับชื่อผมเป็นชื่อเดียวกันลูกค้าสามารถพิมพ์ชื่อช่องได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นทางแอปฟ้าก็ยีนรีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสอง เอ็น จี Shop นะครับ ตัว N ตัว N แล้วก็ตัว G นะฮะ Shop นะครับ ก็จะเจอกันที่ทางแอปสีฟ้านะครับ ย้ำอีกทีขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก ขนาดวัดจริง เอว สามสิบเจ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า Red Tab Big E Made in Poland ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อขอดูรหัส สิบหก กับทางแอดมินผมได้เลยนะฮะ ขอดูรหัส สิบหก กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับผม งานปลายขากางเกงตัวนี้เป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมนะฮะ เย็บแบบลูกโซ่เล็กนะฮะ จะเป็นลูกโซ่ขนาดเล็ก ลูกโซ่ขนาดใหญ่ก็มีนะฮะ กางเกงแต่ละตัวนี่จะมาตรฐานการเย็บแต่ละโรงงานผู้ผลิตนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเห็นเย็บแบบลูกโซ่แบบนี้ก็สามารถมั่นใจได้เลยว่ามาจากโรงงานผู้ผลิตอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่นี้จะไม่มีตามชุมชนชุมชนหรือว่าหมู่บ้านทั่วไปนั่นเองนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท Made in Poland ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอบคุณครับ